สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ โอ้ มาพบกันนะคะ หลังลาวพัฒนาออกนะคะ ทุกคน หลังลาวพัฒนาออก ออกเรียงนะคะ ออกเรียงสองสามงวดติดเลยนะคะ ทุกคน เรียงพี่น้องนะคะ 7889 มาแล้วนะคะ ก็สูตรเม็ดเดียวทำถึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ หลังลาวพัฒนาออกนะคะ เราก็จะมาลงสถิติแล้วก็เลขดับให้นะคะ ดับใหม่หลุดนะคะ ดับใหม่หลุดนี่ขออภัยเลย แอดว่าแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ อันตรายค่ะ เพราะลาวพัฒนานะคะ มันมาแต่เลขพี่น้องค่ะ เลขพี่น้อง เลขเนี่ย วันศุกร์นี่จะเบิ้ลไหมคะทุกคน อู้ เดาทางยากเนาะ นึกว่าจะมาเลขต่ำนะคะ แต่ว่ามาสูงนะคะ ทุกคนนะคะ ดีใจกับทุกท่านที่ได้นะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะ โอ้ ใครที่บอกว่างวดนี้จะไปแน่ๆ เม็ดเดียวว่าซั่น สายรูดนะคะ ลอดเจาะไม่ได้นะคะ แอดนำหน้านางไป 19 นะคะ แอดเริ่มตั้งแต่ 80 เนาะ นางมา 89 นะคะ เจาะนี่ไม่ได้นะคะ แต่สายรูดนี่เด้งเม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียวนี่ส่วนมากจะรูดกันนะคะ รูดบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ ดีใจด้วยนะคะ เจ้าแม่ก็มาตามสูตรจริงๆ ด้วยนะคะ เจ้าแม่เข้าทุกสูตรเลยนะคะ อาจารย์ปัญญาฟัน 9 ก็เต็มๆ นะคะ ยังเหนียวยังแน่นนะคะ ไม่ผิดไม่พลาดนะคะ ทุกคน ดีใจกับ FC นะคะ ที่ติดที่ตามเนาะ อู้ สูตรไหนปังนะคะ ดีใจด้วย สูตรไหนหลุดก็ขออภัยด้วยค่ะ โอ้ คือยากแท้เฮ้ย งอกขึ้นละบาดนี้ <laughs> คนเฮ็ดหวย คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าสถิติมายังไง ว่าแล้วสถิติมันมาสูงเลยนะคะ สถิติมาสูงเลยนะคะ สถิติของวันพุธนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้นำโด่งเลยนะคะ นี่สถิติใหม่นะคะ วันพุธนะคะ ทุกคน วันพุธ หู เลขหลักร้อยขึ้นสูงเลยนะคะ 7 เดี๋ยวนี้ 7 ทำไมเดินหลักร้อยดีจังคะ มาทุกวันเลยเนาะ 7 มาเกือบทุกครั้งเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนี้นะคะ โอ้โห เดินเลขสูงเลยค่ะ ดักทางไม่ถูกเลยนะคะ หลุดนะคะ หลักร้อยแอดก็หลุด นึกว่าจะมาต่ำ ขึ้นสูงเลยนะคะ คราวนี้วันศุกร์สิไปแนวใดเนาะ บาดนี้เนาะ 7 8 9 8 7 ค่ะมาเรียงอีกแล้วนะคะ เรียงพี่น้องนะคะ นี่มันออกคล้ายๆเคียงกันเลยเนาะนี่นะคะ งวดก่อนนี้ว่ามันดึงตัวเก่าลงมาเลยนะคะ ทั้ง 9 ทั้ง 8 ทั้ง 5 ทั้ง 7 นะคะ นี่สถิตินี่มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มันออกไม่ไกลกันค่ะ ออกไม่ไกลกันนะคะ ทุกคนนี่ตามนี้เลยนะคะ โอ้มาเลขธูปงวดก่อนเราเลยนี่89นะคะ ทุกคนว้าวเลขธูปก็ตามตูดบาทนี่ ป๊าดว่าเป็นเลขวันพระค่ะทุกคนนึกว่าเลขวันพระนะคะนี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะมาดูสถิติวันศุกร์กันนะคะ สถิติวันศุกร์เล่มใหม่นะคะ วันศุกร์นะคะ ก็ยังอยู่แถว9นะคะ ทุกคนยังอยู่แถว9แถว7นะคะ งวดล่าสุดที่มันออกคือ79437นะคะ79437ตอนนี้เดินแล้วนะคะ เดินเกือบทุกตัวแล้ว เดินทุกตัวแล้วค่ะ เปิดงานทุกตัวแล้วนะคะ แต่ว่า1ยังนำโด่งเพื่อนนะคะ วันศุกร์รองลงมาเป็น4รองลงมาเป็น5รองลงมาเป็น7รองลงมาเป็น0นะคะ หลักร้อยที่เดินเห็นไหม7อีกแล้วนะคะ ตอนนี้7นำหน้าเพื่อนเลยนะคะ โอ้7คือเดินหลักร้อยหลายเถอะ7มาแล้ว2งวดนะคะ ที่เหลือก็แบ่ง ปันกันไปนะคะ2 3ยังไม่เดินหู3ไม่เดินหลักร้อย2ไม่มาจริงๆเนาะ2ไม่มาหลักร้อยจริงๆนะคะ ทุกคนโอ้เป็นตาสั่งค่ะเนาะ ไม่มาเลยนะคะ ไม่เข้าเลยหลักร้อยโอ้จึงได้จึงมา7 8 9เนาะ ลองดูทุกคนลองดูนะคะ ขนาดชุดใหญ่ยังหลุดนะคะเฮ้ยเป็นตาย่านเถอะ ลองดูด้วยจ้ะลองดูค่ะพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูแคปเลยนะคะเราจะไปเลขดับกันนะคะ เลขดับไม่หลุดเลขดับช่วงนี้อาทิตย์นี้นะคะแอดว่า FC ระวังหน่อยนะคะ ใครที่จะไปเลขดับเพราะว่าแอดก็เตือนอยู่นะคะเตือนอยู่นะคะ เพราะว่าเห็นจากวันจันทร์แล้วนะคะ นางมาโหดมากเลยนะคะ ทุกคนมาเรียงสองงวดติด3งวดติดแล้วมั้งใช่ไหม2งวดติดนะคะ ก็091แล้วก็มา789นะคะ หวยแม่นว่าแม่นจับว่างเอาโหลดด้วยเฮ้ยเป็นตะย่านแท้ค่ะว่าแม่นเขาหลอกกินเงินเฮาบ่ ว้ายน่ากลัวเด้อค่ะทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะได้กันไหมนะคะ เอาเม็ดเดียวทำถึงค่ะเม็ดเดียวโอ้แต่ว่า8เงียบมากเลยนะคะ ทุกคน8เงียบมากแอดก็แบบเอ้ย แต่มันเงียบมันก็ดีนะคะ8นี่เงียบมากเลยนะคะ แต่โชคดีที่แบบหลานกับแอดก็มาชนกันนะคะ อาจารย์ปัญญาก็มาเลขสูงนะคะโอ้ยแอดเห็น FC นะคะ จับของแอดใส่ของอาจารย์ปัญญาอยู่ด้วยในคอมเมนต์นะคะเห็นจับกันหลายท่านเลยนะคะ เอาเม็ดเดียวของแอดไปจับใส่กับของอาจารย์ปัญญาเนาะ เอานี่นะคะ ดับหน่วยบนนะคะ นี่หลุดแล้วนะคะ สูตรใหม่ก็หลุดนะคะ เอาไม่อยู่นะคะ เอาไม่อยู่งวดนี้ให้ไปที่ดับหน่วยนะคะ55เลยนะคะ ทั้ง2ตำแหน่งนะคะ55เลยค่ะ ทุกคน55เลยนะคะคือเป็นตะยานแท้ค่ะ <laughs> น่ากลัวนะคะ น่ากลัวทุกคน อาทิตย์นี้นี่ น่ากลัวค่ะ เลขดับนะคะ เอาไม่อยู่เลยนะคะ หวยมาจังซี่เนาะ ยังดีนะคะ คู่ดับเอาอยู่นะคะ คู่ดับยังเอาอยู่ คู่ดับยังเหนียวนะคะ แต่ว่าหลักร้อยก็ยังเหนียวค่ะ ตอนนี้ใช้หลักร้อย ดูหลักร้อยไปก่อนนะคะ ดูหลักร้อยพลางๆ ไปก่อนทุกคน หรือไม่ก็ดูเป็นสูตรเก่าไปก่อน ดูตัวเดียวไปก่อนเนาะ ดับสองตัวเอา โอ้ อยู่ยากแล้วนะคะ เริ่มหลุดแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ หลุดแล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะ อันนี้สูตรเก่าค่ะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อจ้ะ เอามาดูนะคะ มาดูตัวนี้นะคะ มาดูลาวพัฒนาของเรานะคะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ วันที่ 23 นะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์นะคะ ศุกร์ที่ 23 เนาะ ดับ 10 หลุดค่ะ ดับ 10 ก็หลุด หลุดสูตรใหม่เหมือนกันหมดเลยนะคะ หลุดสูตรใหม่ อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าหลุดจริงๆ นะคะ โอ้ มันก็ดันให้เลขสูงซะด้วยนะคะ ดันให้เลขสูงนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 76 อีกนะคะ ไม่รู้มันจะมาไหมนะคะ ช่วงนี้ระวังระวังหน่อยนะคะ ดับนะคะ แอดก็เตือน FC อยู่นะคะ เก่ากับใหม่ค่ะ อันนี้เป็นตัวเก่านะคะ ตัวนี้นี่ตัวใหม่นะคะ 7 กับ 6 นะคะ หลัก 10 นะคะ ย้ำนะคะ ให้ไปที่ 7 กับ 6 นะคะ ช่วงนี้ดับหลุดกระจุยเลยเนาะ หลุดทุกงวดเลยนะคะ เบาๆ ดับก่อนเด้อจ้ะ เบาๆ ดับก่อนเด้อ ระวังนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนค่ะ วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ ว้าย มาเลขสูง สูงลิ่วเลยนะคะทุกคน อู้ แต่ว่ามันก็สูงมาตั้งแต่นู่นแล้วนะคะ อู้ เจ้าแม่ก็เอาอยู่ ร้านมันบอกอยู่นะคะ เลขแปลกจังเลย ทำไมตามตูดนะคะ ทำไมมันตามตูดเนี่ย มันก็บอกว่า ไอ้ อู้ ไม่มั่นใจเลยว่าซั่น โอ้ ก็แม่นความมันอีหลีค่ะ อันหนึ่งเข้าบน อันหนึ่งเข้าล่าง เฮ้ย ที่บอกว่าสูตรหนึ่งเข้าบน สูตรหนึ่งเข้าล่าง เข้าจริงๆ ด้วย ทั้งบนทั้งล่างเลย ทั้งสองสูตรเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานี่เข้าฟัน 9 เลยนะคะ เห็น FC จับใส่อยู่ค่ะ เฮ้ย เม็ดเดียวนี่น่าจับตามองมากเลยนะคะทุกคน เม็ดเดียวเนาะ สูตรไหนที่ไม่เข้าเราก็พักกันก่อนนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่า ว้าย เป็นตาย้าน <laughs> เป็นตาย้านคักจ้ะ น่ากลัวคักจ้ะ ได้กันอยู่บ่เนาะ FC อ้าว ใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะ ใครไม่ได้ก็สู้ต่อไปเด้อค่ะทุกคน อู้ แอดก็หวั่นใจอยู่เด้อ คือย่าน อู้ หลักร้อยไม่เข้าเลยนะคะ หลักร้อยไม่ได้เลยค่ะ สูตรหลุดกระจุยเลยค่ะ นี่นะคะ ขนาดหกเจ็ดตัวได้หนึ่งเนาะ เอาไม่อยู่นะคะ ว้าย งวดก่อนนี่เราให้อะไรคะ โอ้ งวดก่อนแอดเน้นไปที่อันไหน งวดก่อนเหมือนเน้นไปที่ 89 เอ้า สูตรหลักร้อยตามตูดปะคะ เออ งวดก่อนแอดเน้นไปที่ 89 มันมาออกงวดนี้ โอ้ย โอ้ มางวดนี้มัน 7 บ่แม่นบ่ โอ้ มันบ่แม่นแล้ว เอาหลักร้อยนะคะ ดับ 62 นะคะ ทุกคน หลักร้อยดับ 62 เด้อจ้ะ เอานี่ค่ะ แคปเลยนะคะ หลักร้อยดับ 62 นะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ สูตรของ FC นะคะ งวดนี้เอาอยู่นะคะ โอ้ย งวดหน้าบ่แม่นหลักร้อยสิหลุดบ่ค่ะ ระวังระวังหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อันตรายค่ะ อันตรายนะคะ พินิจพิจารณาเลยนะคะ เลขดับนะคะ เรายกยอดไปไว้อาทิตย์หน้าก็ได้นะคะ อาทิตย์นี้ทำไมมันโหดตั้งแต่วันจันทร์วันพุธนะคะ วันศุกร์จะมาแนวใดเนาะบาด นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ดับหลักร้อย 62 นะคะ ดับ 10 ล่าง 9 ค่ะ ทุกคน ดับ 10 ล่าง 9 นะคะ แคปเลยนะคะ แคปเลย แคปเลยค่ะ ทุกคน แคปเลยนะคะ ไปบ่ถืกเลย FC ว่า อ้าว มาดูกันนะคะ นี่นะคะ เราก็เข้านะคะ นี่เนาะ อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ฝัดปัญญาก็ฟันนะคะ ฟันที่ 789 นะคะ อาจารย์ก็เข้าไปเนาะ 789 แต่ว่ามันออก 789 นะคะ 789 87 นะคะ โอ้ มัวแต่ซุยแต่เสียดอยู่นี่เนาะ อาจารย์ก็เข้าไปบนนะคะ 9 อาจารย์ชนกับหลานที่บนนะคะ นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญาก็เข้า อาจารย์ฟัน 9 ก็เต็มๆ เลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ กับ FC สายรูดนะคะ ช่วงนี้ก็สายรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ มาดูของเจ้าแม่ เจ้าแม่เด้งนะคะ เจ้าแม่กี่เด้งก็ไม่รู้นะคะ นี่เจ้าแม่นะคะ นี่สูตรใหม่ของนางนะคะ นางเตรียมสูตรใหม่ไว้รองรับแล้วนะคะ ทุกคน บันเทิงแหละทีนี้นะคะ สูตรใหม่ของนางนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นมันก็จะยังไงล่ะนี่ สูตรใหม่นะคะเนี่ย <laughs> สูตรใหม่ก็เข้าค่ะ เข้า 89 เลยนะคะ เนี่ย มันบอกอยู่นะคะ หลานบอกอยู่ บอกว่าสูตรใหม่ก็เหมือนจะเข้า เหมือนมันจะเข้าทั้ง หรือจะเข้าทั้งบนทั้งล่างบ่ เพิ่นก็ว่าเนาะ เพิ่นก็ว่าเนาะ นี่นะคะ 87 ก็เข้าไปตรงๆ นะคะ ตรงๆ ถ้านางเจาะเข้านี่จะเข้าตรงๆ นะคะ แอดสังเกตอยู่นะคะ วินของนางไม่หลุดนะคะ งวดก่อนเข้า 40 งวดนี้เข้า 87 นะคะ วินไม่หลุดนะคะ งวดนี้ได้เด้งนะคะ ดีใจกับ FC ด้วยเด้อ นี่ของหลานนะคะ หลานเข้า 8 ตัวรูดนะคะ เข้า 87 นะคะ สูตรใหม่ก็เข้านะคะ เข้า 89 นะคะ เด่นบนนะคะ เด่นบนของหลานนะคะ โอ้ เสียดายเนาะ แอดเจาะไม่ได้นะคะ แอดมี 88 มันไล่ลงไปทางต่ำนะคะ เด่นบนหลานก็ไม่พลาดนะคะ เด่นบนหลานไม่พลาด หลักหน่วยหลักสิบนะคะ มันเดินหลักหน่วยหลักสิบเด้อทุกคนนี่ 0963 นะคะ 0963 เด่นบนหลานเข้าไปที่ 9 นะคะ ตอนนี้ 9 เดินฉ่ำเลยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ โอ้ย แอดคิดว่า 9 จะพัก แต่ไม่คิดว่า 9 จะมาอีกเนาะ นี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย อันนี้ก็เม็ดเดียวของเรานะคะ เม็ดเดียวของเราเข้า 5 งวดติดนะคะ น่ากลัวมาก นึกว่ามันจะมาเบิ้ลนะคะ นึกมันเป็น โอ้ เกือบ 88 นะเนี่ย เกือบ 88 จริงๆ นะคะทุกคน มันสลับกันอยู่นะคะ มันออก 789 87 นะคะ เอ้ย อีกนิดเดียวนะคะ จะ 88 แล้วนะคะ อีกนิดเดียวจะ 88 เนาะ นี่นะคะ โอ้ สูตรดั้งเดิมก็ไปไม่ได้นะคะ เลขติดบนล่างหลานนะคะ เลขติดบนล่างหลานนี่นะคะ 518 นะคะ โอ้โห โชคดีนะคะ นี่นะคะ แอดบอกว่าแอดเห็นเป็น 418 นะคะ ใช่ไหม มันออกอันนี้นะคะ หลานให้ 518 นะคะ ก็เข้า 8 นะคะ เด้งบนล่างเลยนะคะ เด้งบนล่างเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ โอ้ ดีใจกับ FC ด้วยนะคะ ที่ได้นะคะ ตามเป็นสูตรหลักๆ ไปนะคะ เฮ้ย คนเฮ็ดสูตรกะเมื่อยค่ะ สามตัวก็ไม่ได้เลยนะคะ หลักร้อยตายนะคะ ถ้าหลักร้อยไม่ตายก็จะได้โต๊ดเนาะ อุตส่าห์จับให้ดูนะคะ จับให้ FC ดูนะคะ ตายหมดค่ะ เอานี่นะคะ นี่นะคะ ดับคู่ของเราก็เอาอยู่นะคะ ดับตัวนี้เอาอยู่เนาะ ดับตัวนี้เอาอยู่นะคะ ดับตัวนี้นะคะ ตอนนี้สูตรที่ใช้ได้ก็จะเป็น สูตรที่ใช้ได้นะคะ ก็จะเป็น โอ้ สูตรเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็เข้าเนาะ สูตรที่ใช้ได้จะเป็นเม็ดเดียวแล้วค่ะ ของแอดนี่เม็ดเดียวนะคะ น่าสนใจนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ติดตามเม็ดเดียวไว้นะคะ ที่เหลือเราก็พักไว้ก่อนนะคะ ว้าย ตารางก็ยังไม่ได้นะคะ ตารางไม่ได้เลยนะคะ งวดนี้ตารางจับไม่ได้เลย โอ้ มาสูงเลยนะคะ ตารางมาสูงเลยนะคะ ทุกคน ตารางมาสูงเลยเนาะ โอ้ ตารางก็บ่เข้าค่ะ ตารางก็บ่เข้า เข้าแค่ 8 นะคะ แอดให้ 456 นะคะ 456 วาย ตารางก็ไม่ได้นะคะ เอาให้ดูแต่สูตรมันเข้านี่แหละค่ะทุกคน <laughs> ที่เหลือหลุดหมดเลยนะคะ บนล่างไปไม่ได้เลย โอ้ย หลักร้อยก็หลุดค่ะ เป็นตาซังคักเนาะ หวยจะแม่นออกอีหยังเนาะ ดีใจกับ FC ที่ได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ น่าสนใจแล้วนะคะ น่าสนใจแล้วสูตรอันนี้นะคะ นี่นะคะ โอ้ บ่มี 9 ค่ะ ไม่มี 9 นะคะ ไม่มี 7 กับไม่มี 9 ตัวที่มันออกนะคะ นึกว่าจะมาต่ำนะคะ มาสูงเลยนะคะ มาสูงลิ่วเลยนะคะทุกคน วันพุธตายค่ะ ดวงแอดนี่แพ้วันพุธตลอดเนาะ ตายค่ะ ได้แค่เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว เอานี่เด้อเลขดับค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดับหลักร้อยนะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ดีใจกับทุกท่านที่ปังนะคะ ท่านที่ไม่ได้ก็สู้ๆ นะคะ สู้ๆ กันไปนะคะ สู้ไม่ไหวเราก็พักเนาะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว เดี๋ยวลงให้อีกนะคะ โอ้ อาจารย์ปัญญาก็ฟันแม่น สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า